สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการเช็คดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดชาวมังกรนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ว่าดวงของชาวราศีมังกรนะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเด่นๆหลักๆบ้างเนาะ ดวงตรงนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะมีตรงไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่แต่กรรมของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาชี้แนะแนวทางนะคะ แล้วก็มาดูนะคะแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนคุณนะคะ มันจะมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ มีสมาธินะคะ ขอให้ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดดวงนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวดวงของคุณบ้างนะคะ ขอไพ่สิบใบให้ชาวราศีมังกรนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ได้แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการขยับขยาย การขยายในเรื่องของการงานหรือเปล่าเนาะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ก็เดี๋ยวรอดูใบต่อไปนะคะ แล้วก็ใบต่อไปของคุณก็คือเป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าเป็นเรื่องของการขัดแย้งระวังข้อถกเถียงต่างๆนะคะ พวกช่วงนี้ต้องแนะนำว่าสงบวาจาลงจะดีที่สุดเพื่อลดการถกเถียงนะคะบางคนอาจจะนี่ไงขึ้นมาเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้ บางคนอาจจะมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็มี หกเหรียญขึ้นมาด้วย หกเหรียญคุณอาจจะช่วงนี้การเงินของคุณอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเนาะ แล้วก็ มีสี่ถ้วย คุณเริ่มรู้สึกมีความเบื่อหน่ายหรือเปล่า Knight of Pentacles นะคะ King of Cup นะคะ มีไพ่ The World ก็ขึ้นมา มีไพ่ Page of Swords นะ ใบนี้เป็นเรื่องของภาวะของคุณอาจจะมีเรื่องของการตึงก็ได้ คุณอาจจะมีทิฐิก็ได้เนาะ และใบสุดท้ายก็ต้องเป็นสองดาบเนาะ สองดาบมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ คุณอาจจะมีเรื่องลังเลใจก็ได้ ในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยตัวคุณเองอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ในช่วงเนี้ยความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า กำลังอยากจะตัดสินใจนะก็ได้นะ ที่จะแบบว่า เหมือนคุณกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ลังเลว่าควรจะพูดหรือไม่พูดดีเนาะ คือตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกที่คนที่คุณแบบว่าส่วนใหญ่อะในตอนเนี้ยเหมือน สิ่งต่างๆอ่ะมันทำให้คุณยังรู้สึกแบบว่ายังลังเลอะค่ะ ชาวมังกรเนาะ แล้วตอนเนี้ยก็ต้องบอกไพ่คุณอะมันก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะ The World อะขึ้นมาเนาะ The World อะมันคือความที่ตัวคุณเองก็มีความมั่นคงขึ้นระดับหนึ่งนะ ตอนเนี้ยคือความรู้สึกของคุณอะมันมีความเบื่อหน่ายเนาะ บางคนอาจจะมีรู้สึกว่า รู้สึกช่วงเนี้ยมันมีความแบบช่างเลือกนิดนึงอะรู้สึกแบบ ในช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าอะไรไม่ดีคุณก็ไม่เอา คุณก็ไม่ คือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันค่อนข้างที่แบบว่าแฟร์แล้วมันดีกับคุณ แต่ตอนเนี้ยคือคุณอะอาจจะกำลังพลาดโอกาสที่คุณมีอยู่ก็ได้นะคะ ชาวมังกร โอกาสของคุณที่มีอยู่ในตอนเนี้ยก็เป็นเรื่องของการงานนะ คุณงานของคุณกำลังจะขยับไปทางที่ดีนะคะ มองว่าแบบนี้ ดวงคุณน่ะเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตานะชาวมังกร แต่ตอนเนี้ยมันติดที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ บางสิ่งบางอย่างอ่ะคุณอาจจะ คำพูดของคุณอาจจะตรงเกินไปก็ได้นะ คุณอาจจะต้องเซฟคำพูดของตัวคุณเองก็ได้นะ เพราะว่า เหมือนดูจากไพ่อ่ะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนพูดตรงมากเลยคนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอให้คุณใจเย็นๆแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มันแบบว่ารู้สึกแบบ มันเหมือนคุณเอาตัวเองเป็นหลักอะตอนเนี้ยเนาะ คุณต้องเข้าใจในสถานการณ์รอบๆด้วยนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยมองว่าเงินการเงินของคุณอะมันก็กำลังจะดีขึ้นนะ บางคนรู้สึกว่าเงินของคุณมันค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกไงอะเริ่มมั่นคงขึ้นเนาะ แต่คุณต้องระวังการจับจ่ายนิดนึง คุณอาจจะเป็นคนใช้จ่ายมือเติบ ถ้าคุณได้จ่ายทีคุณก็คือ จ่ายเยอะนิดนึงอะค่ะ ชาวมังกรเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นดวงของชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขอเข้าไปดู เรื่องของการงานให้กับชาวมังกร นิดนึงเนาะว่างานของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ทำสมาธินะคะ ไปพร้อมกันนะคะ ขอองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดดวงในเรื่องของการงานให้กับชาวมังกรนะคะ ใบแรกนะ คุณได้เป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ มันเป็นเรื่องของความขยันความอดทนความไฟความสู้นะ สำหรับชาวมังกร คุณอาจจะพยายามมาอย่างหนักก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น Strength นะคะ Strength ขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็มีไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ในเรื่องของงาน แล้วก็มีเรื่องของ The Tower นะ ก็ต้องบอกว่างานของคุณอะมันก็ถ้าให้พูดถึงอะคุณพยายามมาค่อนข้าง ดีแล้วอะค่ะ ตอนนี้สเตนขึ้นมานะ จริงๆอะผู้หลักผู้ใหญ่เขาค่อนข้างให้การยอมรับคุณดีนะ แต่ตอนเนี้ยมันติดเรื่องเดียวเลยคุณอะเป็นคนที่เก่งทำงานดีนะ แต่เสียเรื่องเดียวคุณเป็นคนใจร้อน คุณต้องระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ The Tower ไพ่ตึกถล่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณต้องระวังดีๆเลย ความใจร้อนนะมันจะนำพาสู่ ปัญหาต่างๆมาให้กับคุณได้นะคะ เพราะตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน รวมไปถึงเรื่องของการทะเลาะกันได้ง่ายนะ การแตกหัก การพังเกิดขึ้นนะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ และมีสติให้มากๆกับการทำงานนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้คือ หลายๆอย่างอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ คุณแค่รู้สึกเหนื่อย พอคุณเหนื่อยคุณรู้สึกว่าบางทีอ่ะงานกับเงินอะไรอย่างอย่างมันอาจจะไม่ make sense กับคุณก็ได้ บางคนคุณรู้สึกว่าเงินมันอาจจะน้อยไปหรือเปล่ากับการทำงานที่นี่คุณต้องการที่แบบว่าเงินมันที่มันมากขึ้นเนาะ ความเครียดอะไรอย่างมันสะสมให้กับคุณนะคะ ในตอนนี้ก็การงานจะประมาณนี้เดือนกุมภาเนาะ ก็ขอให้คุณมีสติกับการทำงานนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรที่รวดเร็ว เดี๋ยวเรานะคะ ขอเข้าไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินชาวราศีมังกรนะคะ จะมีอะไรดีเกิดขึ้น หรือจะมีเงินอะไรเข้ามาไหม หรือว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรเรื่องของการเงินกับคุณบ้างนะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ มีสองถ้วยขึ้นมานะคะ Nine of Swords นะคะ The Hermit The Fool และ Knight of Wands นะคะ การเงินนะคะ ไพ่บอกว่าอยากจะให้เป็นช่วงที่คุณประหยัดเงินได้ไหมคะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย ในตอนนี้คุณควรที่จะประหยัดเงินนะ เพราะว่าตอนนี้ The Fool นะคะ มันขึ้นมา เพราะว่า The Fool ตอนนี้การเงินของคุณนะ คุณใช้เงินเก่งมากนะคะ หาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดนะ คุณนะ โอ้โห กว่าจะได้เงินมานะ คุณเหนื่อยมากเลยนะ ทำงานมาเหนื่อยมาก คุณก็รู้สึกว่าการใช้เงินเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายรีแลกซ์เนาะ แต่คุณต้องระวังนะ การเงินน่ะ มันอาจจะมีการที่แบบว่าเงินมันอาจจะไม่ค่อยลงตัวได้นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเก็บเงิน แต่ว่าคุณก็ถือว่าดวงยังดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าการเงินของคุณมันคับขัน หรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีคนมายื่นมือช่วยเหลือ ยื่นแบบเขาเรียกไง ยื่นความช่วยเหลือมาให้กับคุณเนาะ อันนี้คือดวงการเงินจะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะขอเข้าไปดูบ้างนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคนที่เข้ามาฟังในวันนี้อยากจะเตือนอะไรกับคุณผ่านไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ พร้อมกันนะคะ ขอพลังงานไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นเรื่องของความใจร้อนอีกแล้วนะคะ สามดาบในเรื่องของความใจร้อน ความขัดแย้งการทะเลาะคุณต้องระวังปัญหาที่ต่างๆที่มันแบบว่าทำให้มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ไพ่จะบอกในเรื่องของงานนะคะ ว่ามันมีโอกาสจะสำเร็จนะ แต่ขอให้คุณรอเวลาได้ไหมเนาะ แล้วก็มี Page of Pentacles นะคะ เรื่องเงินก็ถือว่าให้คุณเก็บเล็กผสมน้อยนะ คุณมีโอกาสที่จะรวยนะคะ แล้วก็มี แปดดาบนะ เหมือนปัญหารายล้อมคุณมากๆเลยในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณรู้สึกกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาต่างๆนะคะ ในตอนนี้ต้องบอกว่า คือ มันเหมือนปัญหาของคุณอะมันแบบว่าร้อยแปดพันเก้ามากๆเลย คุณจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณต้องมีสตินะคะ อย่าใจร้อนเด็ดขาดเลย ถ้าคุณยิ่งใจร้อนนะคะ ยิ่งดิ้นเชือกยิ่งรัดคุณนะคะ คุณเห็นไหมคะ ใบที่สี่ค่ะ มันเป็นเชือกปิดตาปิดแขนนะคะ ก็คือว่าตอนนี้คุณต้องมีสติกับการปลดเชือกนะคะ คุณต้องค่อยๆปลดนะคะ ไปทีละเรื่องนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วปัญหาตรงเนี้ยคนที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาก็คือตัวคุณเองนะคะ คุณต้องใจเย็นๆกับทุกๆเรื่องนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณเนาะ แล้วสติเขาเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดนะคะ การงานของคุณนะคะ ถือว่ามันอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องทำงานเยอะมากๆในช่วงนี้นะคะ คือเหมือนว่าการงานของคุณเนี่ยกว่ามันจะสำเร็จอะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ ประมาณหกเดือนนะคะ มันอาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน และอีกเรื่องนึงนะคะ มันมีเรื่องของความรักขึ้นมาด้วย
สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่ คุณต้องระวังการที่มันมีคนอีกคนหนึ่งก็คือ บุคคลที่สามเข้ามาแทรกซ้อนนะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าคุณจะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยเนาะ แต่ตรงนี้คือคุณจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่า ต้องใช้ความเข้าใจและความไว้ใจเนาะ เพราะบางทีแบบบางทีคุณต้องเข้าใจว่าคนคนเราอ่ะมันก็แบบ คือตัวคุณเองก็ได้อาจจะมีคนที่เข้ามา หรือตัวแฟนคุณก็ได้ที่จะมีคนเข้ามาเนาะ มันเป็นปัญหาในเรื่องของความรักที่มันแบบว่าเราจะต้องแบบเผชิญเนาะ ถึงบอกเลยไงว่าชาวราศีมังกรอ่ะ ชอบมีเรื่องปัญหาร้อยแปดพันเก้านะคะ ในตอนนี้ในกุมภาเนี่ยขอให้คุณมีสติเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องเงินอ่ะเก็บเล็กผสมน้อยนะ เหมือนชาวราศีมังกรจะใช้จ่ายเงินเยอะมากในช่วงที่ผ่านมานะ ขอให้กุมภาเป็นการเริ่มต้นในการเก็บเงินนะคะ ที่ดีนะ อย่าให้ไพ่มัน เกิดขึ้นจริงนะว่าคือว่าแบบ การเงินของคุณอ่ะมันจะเก็บไม่ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะใน
คลิปต่อไปนะคะว่าจะมีการทำนายดวงเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นเดือนกุมภาที่ดีนะคะ ขอให้สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ มันคลี่คลายลงไปอย่างเร็วๆนะคะ แล้วก็เรื่องงานขอให้คุณอย่าซีเรียสและจริงจังกับมันมากเกินไปเนาะ ขอให้คุณอ่ะใจเย็นๆ แล้วก็อดทนนะคะ รอในวันที่ผลมันจะออกมานะคะ ในสิ่งที่ คุณตั้งใจไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ